สวัสดีครับกรกตเกตุแก้วครับจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่ง ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภารกิจของทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งฉายาจอมอัศวิน ในการปฏิบัติการรบที่เขาค้อในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งครั้งนั้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่ง เราก็ได้แบ่งกำลังออกเป็นสามส่วนนะครับคือฐานที่หนึ่งนี่จะเป็นฐานบกร้อยตั้งอยู่บนเขาค้อ ซึ่งมีกำลังพลทั้งหมด ยี่สิบสี่ นายหรือว่าสองชปฐานที่สองนี่ตั้งอยู่บนเขาย่ามีกำลังทั้งหมดยี่สิบสี่นายเหมือนกันครับสองชุดปฏิบัติการและก็ฐานที่สามเนี่ยตั้งอยู่บนเขาคันนานะครับเพราะว่าฐานนี้ใช้กำลังถึงสามชปหรือว่าสามชุดปฏิบัติการ ใช้กำลังถึงสามสิบหกคนเพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบมันกว้างใหญ่นะครับระหว่างจากเขาคันนาเรื่อยมาถึงเขาย่าแต่ว่าเขาค้อก็เรามีฐานอยู่แล้วชุดนี้ก็ออกปฏิบัติการ กวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ในแต่ละชุดที่ผมได้กล่าวมานะครับซึ่งตอนนั้นฐานเขาคันนานี่จะเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ลึกเข้ามาผคตอนนั้นก็ มีจำนวนมากเข้ามาเคลื่อนไหวบริเวณนั้นนะครับฐานนี้เราจึงมีกำลังของฐานยิงสนับสนุนจำนวนหนึ่งฐานยิง ที่มาตั้งอยู่ในฐานเขาคันนา ซึ่งฐานยิงของเราก็จะมีอาวุธยิงสนับสนุนก็พวกปรสเจ็ดสิบห้าข้อแปดสิบสองข้อร้อยมมอันนี้คืออาวุธหนักที่ฐานยิงของเราช่วยยิงสนับสนุน หากมีการปะทะกันในชุดลาดตระเวนที่ออกไปกวาดล้างนะครับในแต่ละฐานก็จัดกำลังออกกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตามเนินต่างๆตามที่หมายต่างๆนะครับส่วนกองร้อยอื่นๆเขาก็ปฏิบัติงานเพราะว่าตอนนั้นเป็นฤดูฝนนะครับซึ่งทหารพรานขึ้นไปแล้วตอนนั้นก็แปดกองร้อยแล้วแปดกองร้อยแล้วก็รวมทั้งมีกองกำลังพิเศษกระทิงแดง ก็ไปอยู่ที่แถวบ้านหนองแม่นาแล้วนะครับกองกำลังพิเศษกระทิงแดงจากค่ายปักธงชัยแล้วก็มีทหารหน่วยต่างๆอีกหลายกองพันนะครับที่ปฏิบัติการ ตามเส้นทางแล้วก็ ทหารช่างของเราก็ยังทำงาน เป็นปกตินะครับซึ่งเสียงปืนเสียงระเบิดก็ยังมีดังสนั่นหวั่นไหวให้ได้ยินได้ฟัง ทุกวันนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนฐานของพวกเราบนเขาย่าเนี่ยเวลาลงไปเอาน้ำด้านล่างเนี่ยก็เพื่อนๆก็จะใช้แกลลอนนี่แหละนั่งแกลลอนสไลด์ลงไปเลยจากเขาย่าลงไปถึงตีนเขานั่นแหละเป็นที่สนุกสนานคืนเคงฮะ มีอยู่วันหนึ่งนะครับพวกจ่าจ่องของเราเนี่ยแหละจ่าจ่องก็ไอ้เล็กก็ลงไปข้างล่างลงไปเอาน้ำยังไปไม่ถึงตีนเขาหรอกได้ยินเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตรงบริเวณแถวป่ากล้วยด้านล่างนะครับพอคอเกิดปะทะกับชุดลาดตระเวนของพวกเราตรงป่ากล้วยนะครับ ก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยพวกเราก็ยิงด้วย อาร์ พี จี ยิงด้วยปืน เอ็ม สิบเก้า ถล่มเข้าตรงป่ากล้วยตรงนั้นนะต้นกล้วยนี้กระจุยกระจายล้มระเนระนาดเลยปะทะกันอยู่ สี่ห้า นาทีผคก็หายไปแล้วล่ะมันจะเป็นอยู่อย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของผคคแล้วล่ะจะเข้ามาแย่ เข้ามาเล่นสงครามประสาทกับพวกเราแต่เขาไม่เคยคิดจะตีให้แตกหรอกแต่ก็มีเหมือนกันนะครับฐานของพวกเราที่พคคพยายามเข้าตีแต่มันก็ตีไม่สำเร็จกองร้อยทหารพรานจู่โจมเก้าหนึ่งหนึ่งของเราเนี่ยก็โดนเข้ามาแย่เหมือนกันนะครับประจำเลยแหละพอตะวันตกดินปุ๊บประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆเนาะเพราะตอนนั้นกับพคเขาคอมันก็จะเข้ามา มันจะเล่นสงครามกับประสาทกับพวกเราก็มันจะใช้ไฟฉายไอ้หัวเทียนไฟฉายเนี่ยเล็กๆแดงๆอ่ะมีไม้ยาวประมาณจากสองเมตรกว่าหรือสามเมตรนี่แหละ มันก็จะเอาหลอดไฟนี่ไปมัดไว้ตรงปลายตรงปลายไม้แล้วก็ลากสายไฟมาแล้วก็เปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟให้มันติดแวบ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 เหมือนเสียงหิ่งห้อยนั่นแหละมันจะขึ้นไปบนต้นไม้รอบๆฐานที่เราอยู่นะครับพวกเราที่เข้าเวรบางทีก็ยิงปืน เอ สิบเก้า ใส่บางทีก็ยิงปืนกลใส่มันก็ หายไปวันหลังมันก็มาทำอีกแหละมันก็จะเหตุการณ์ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละในกลางวันเราก็ออกกวาดล้างมีอยู่วันหนึ่งทหารพรานของเราเนี่ยแหละจ่าจองกำลังกินข้าวตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะมันสลัวในป่าเนาะ พอคอมันก็เข้ามามันขว้างดินเข้ามาคือคือเราที่เขาค้อเนี่ยเราจะทำฐานแบบมั่นคงนะครับเราจะมีร่องเลดมีคูเลดแล้วมีป้อม เพราะว่าที่เขาค้อเนี่ยถ้าหากเราไม่ทำ ฐานดีเราก็จะถูกปืนปรสปืนคอเข้ามาเนี่ยยิงเข้าทำลาย จรวดอาร์พีจีมันก็มีนะครับมันก็จะยิงเข้ามาทำลายพวกเรา พวกเราจึงต้องทำเหมือนกับรบกับเวียดนามเลยแหละต้องทำบังเกอร์ทำร่องเลดมีอยู่วันนั้นแหละขณะที่กำลังกินข้าวกันก้อนดินลอยมาจากไหนไม่รู้นะครับข้ามคูเลดมาตกตรงพวกจ่าจ่องกับพวกไอ้เล็กกำลังนั่งกินอยู่พอก้อนดินตกลงพื้นปุ๊บมันก็แตกกระจายนะครับแตกกระจายก็กระเด็นกระดอนไปถูก ฝาหม้อที่ใส่กับข้าวนะครับกระเด็นกระดอนเลยเลี่ยราดไปทั่วเลยไม่ได้กินเลยจ่าจ่องโมโหมากเลยตะโกนด่าเลย <laughs> คิดว่าเพื่อนแกล้งนะครับแต่ปรากฏว่าดูแล้ว ไม่มีพวกเราโชคดีนะครับที่พคคที่เขาขว้างมานั่นน่ะ มันไม่ใช่ระเบิด มันเป็นก้อนดินอันนี้คือสงครามประสาทที่พคคเขาค้อหรือพวกไอเปียที่มันเล่นกับเรานะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆอย่างนี้เรื่อยแหละ แม้กระทั่งในเวลากลางคืนนะมีอยู่วันหนึ่งนะครับตอนที่เราอยู่บนฐานเขาย่า มันก็จะสูงเนาะมองไปทางหนองแม่นาเนี่ยลูกไฟพุ่งจูดฟ้าจูดฟ้าเต็มท้องฟ้าเลยคือเป็นลูก กระสุนนำวิถีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ยิงออกไปเนี่ย เป็นการยิงต่อสู้ก็คือพคคเขาค้อนี่เข้าตีฐานของกองกำลังพิเศษกระทิงแดง ของค่ายปักธงชัยนะครับพวกเราก็นั่งดูนะครับแต่จองก็เป็นคนตลกตลกนิดนึงก็บอกเพื่อนว่า เฮ้ยวันนี้เราได้ดูหนังสงครามเลยอีกแล้วเว้ยไม่ต้องเสียเงินนะพวกเรานะกองกำลังกระทิงแดงนี่จะถูกพอคอเข้าตีบ่อยมากเลยนะครับตอนนั้น เหตุการณ์ก็จะเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้แหละพอตอนกลางวันมาพวกเราก็ออกกวาดล้างกลางคืนมาแล้วก็ เข้าประจำฐานรอบๆฐานเราก็ดักระเบิดรอบๆแล้วก็จัดเวรยามเพื่อดูความปลอดภัยให้เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าเวรก็ต้องนอนหลับพักผ่อน แต่ว่าช่วงหัวค่ำประมาณหกโมงถึงสามทุ่มน่ะ ทุกคนจะต้องนั่งประจำแนว เขาเรียกว่านั่งรอรอการเข้าตีพอตอนตีห้าถึงหกโมงเช้าเนี่ยทุกคนก็ต้องตื่นเข้าประจำแนวเพื่อรอรับการเข้าตี ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เพราะว่าพอคอคอจะเข้าตีช่วงหัวค่ำกับตอนสว่างนี่แหละพอกลางวันมาพวกเราก็จัดชุดออกลาดตระเวนกวาดล้างก็ยิงปะทะกันสนั่นหวั่นไหว ทุกวันเราก็จัดชุดออกไปสิบสองคนบ้าง ก็ไม่เกินสิบสองคนน่ะเราก็จะรบแบบกองโจรเรียกว่าใช้ยุทธวิธีเกลือจิ้มเกลือ เขาก็มาน้อยเราก็ไปน้อยออกกวาดล้างออกไล่ล่ากัน ก็ยิงกันแต่ส่วนมากพวกเราก็ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะว่าพวกเราก็พอจะมีประสบการณ์รู้ว่ารู้ทางนี้ที่ไล่ว่างั้นแต่ปะทะกัน ตรงไหนมันเป็นพื้นที่สังหารของเขาเราก็พอจะอ่านเกมกันออกมันถึงเหมือนกับว่ารู้ไส้รู้พุงเรารู้เขาเขารู้เรา เป็นมวยก็เป็นมวยที่ว่าทันกันว่างั้นเถอะ อยู่ที่ว่าจังหวะใครจะดีกว่าจะได้กำชัยชนะมา นั่นคือยุทธวิธีที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยใช้นะครับแล้ว มีอยู่วันหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังเรื่องมันมากับสายฝนที่เขาค้อเนี่ยวันไหนที่มีฝนตก ฟ้าร้องคลืนคลืนเข้ามาสายลมพัดอู้อู้อู้เมฆหมอกเมฆลอยเกลื่อนเต็มท้องฟ้าแล้วก็ไม่นานเมื่อฝน ตกโครมลงมานะครับจะต้องมีพอคอเข้าตีฐานเรา แน่นอน ที่ผ่านๆมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับในในช่วงฤดูฝน กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็มีไอ้เล็กมีจ่าจ่องก็อยู่ฐานเดียวกันฐานเนี้ยบ่ายวันนั้นนะครับประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆก็กลุ่มเมฆจำนวนมากก็เลยก่อตัวขึ้นมาแล้วก็มีลมพัดอู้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  ฟ้าแลบแป๊บป๊าบแป๊บป๊าบฟ้าร้องคลืนคลืน ไม่นานสายฝนก็เทลงมา ก่อนที่สายฝนจะเทลงมาไอ้เล็กก็บอกว่าเอ้ย ทุกคนอย่าประมาทนะเว้ยฝนตกทีไรมันมาถล่มเราทุกทีเลยเตรียมต้อนรับมันนะทุกคนก็เข้าใจดีนะครับแต่ว่าตอนนั้นวันนั้นฝนตกแรงแล้วก็ลมพัดแรงมากชนิดที่ว่าพวกเราต้องวิ่งหลบ ปกติ ถ้าฝนมาถ้ามีลักษณะอย่างนี้พวกเราจะต้องมาวางกำลังรอบฐานนะครับตามร่องเลดที่เราอยู่นั่นแหละเพื่อต้อนรับพอคอเข้าตี แต่วันนั้นทุกคนก็ส่วนมากเอากันไปหลบอยู่ในบังเกอร์เพราะว่า ฝนตกแรงแล้วก็มีสะมีลมฝนตกอยู่ไม่นานประมาณสักสี่ห้านาทีนี่แหละเสียงปืน จากราวป่านะครับเสียงปืนอาก้าก็รัวสนั่นขึ้นมาจากราวป่ารอบฐานของทหารพรานเรานั่นแหละไอ้เล็กเก้าหนึ่งหนึ่งของเรานี่แหละไอ้นี่มันเป็นนักรบใจเพชรซึ่งในการรบที่เขาค้อเนี่ยมันได้รับ รางวัลนักรบดีเด่น ที่ทางค่ายปักธงชัย ตั้งให้นะครับวันนั้นอ่ะ ฝนตกมาเนี่ยไอ้เล็กมันใส่แต่กางเกงในตัวเดียวกับปืนอ่ะวิ่งลงคูเลตแล้วก็ยิงต่อสู้ ก็พอคอแล้วมันก็ตะโกนเรียกเพื่อนอ่ะมันก็บอกเพื่อนๆว่าเอ้ยมึงมัวจะไปหลบอยู่งั้นนะพ่อมึงมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมาสู้กับมันเร็วอย่าไปหมอบอยู่งั้นเดี๋ยวมันก็เข้ามาปาดคอมึงหรอกเดี๋ยวมันก็เข้ามายึดฐานมึงหรอก มันพูดไปด้วยมันตะโกนแข่งกับสายฝนไปด้วยแล้วมันก็ยิง ตอนนั้น เพื่อนๆที่อยู่ในบังเกอร์ก็จำเป็นต้องออกไปแล้วครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังโจมตีตอนนั้นเราอยู่ที่เขาค้อปกติเราไม่ค่อยได้อาบน้ำนะครับ ถ้าหน้าฝนมาอย่างนี้มันก็ค่อยยังชั่วหน่อยได้อาบน้ำฝน แต่เสื้อผ้าเราไม่มีมากนะครับเรามีเสื้อผ้าไปแค่สองชุดจึงส่วนมากกับพากันใส่แต่กางเกงในอ่ะตอนนั้นใส่กางเกงในตัวเดียวกับปืนที่ไปจำประจำแนวอ่ะยิงต่อสู้กัน ตอนนั้นก็ ฝนก็ตกแรงไอ้ตามร่องเลดมันก็เป็นดินเป็นโคลนมอมแมมกันเป็นแถวเลยตอนนั้น <laughs> ยิงต่อสู้กันหยุดสนั่นหวั่นไหวเลยเป็นที่สนุกสนานกันเหมือนเหมือนทำเล่นกันเลยตอนนั้นเราก็ยิงเขาเขาก็ยิงเราแต่ไม่ค่อยถูกกันหรอกเพราะว่าเราอยู่ในร่องเลด มันก็มาแย่เพื่อเล่นสงครามประสาทกับพวกเราเฉยๆมันก็ไม่มีทางที่จะยึดฐานพวกเราได้หรอกหลังจากที่เสียงปืนสงบไป ฝนก็ซาพอคอก็หนีไปแล้วแหละ ตอนนั้นดูแต่ละคนดูไม่ได้เลยครับมอมแมมเลยตอนที่ยิงปะทะกันถล่มกันนั่นแหละ พวกเราหลายคนก็ยิงถล่มด้วยปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็จรวด อาร์ พี จี ยิงไปที่ราวป่าตรงที่เสียงปืนพอคอดังขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะไม่มีใครออกไปเคลียร์หรอกคิดว่าพรุ่งนี้เช้า เจ็ดแปดโมงเช้าถึงจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่เพราะว่าตอนนั้นนะที่เราปะทะกันมันก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ฝนก็ตกแล้วก็ฟ้าก็ครึ้มมันก็มืดแล้วก็ ไม่ อยากส่งกำลังออกไปเคลียร์เพราะว่า มันเสี่ยง ถ้าหากว่าเราออกไปแล้วถูกมีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ย การส่งกลับในเวลาค่ำคืนในเวลาบ่ายๆที่จะค่ำอย่างเงี้ยหอที่เขามาสนับสนุนก็จะลำบาก ทัศนวิสัยเลว ก็เราก็ยังหลีกเลี่ยง ก็เลยบอกว่าเอางั้นพรุ่งนี้เราค่อยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ดูสิที่เรายิงถล่มอ่ะ ถูกมันบ้างไหม <laughs> เหตุการณ์ก็สนุกสนานนะครับที่เขาค้อเนี่ยก็จะรบกันอย่างนี้แหละ ในแต่ละวันแต่ละวันที่ออกไปก็ปะทะกัน อยู่ที่ฐานมันก็เข้ามาแย่มายิงกัน เหตุการณ์ ที่เขาค้อมีมากมายเลยนะครับสำหรับกองร้อยทหารพรานจู่โจมเก้าหนึ่งหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนี้ก็มีอีกเรื่องราวอีกมากมายเลยก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ